สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนค่ะ คลิปนี้ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน กลับมาทักทายกับพี่น้อง ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage นะคะดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ มื้อวานกับบ่ได้เฮ็ดคลิปพ้อกันบ่ได้ไลฟ์สดนำพี่น้องค่ะ เบิ่งหันพยายามที่จะไลฟ์สด แต่ว่าอ่าพึ่งทักทายกับพี่น้องได้บ่จักคนซ้ำเนาะสาวน้ำยืนกะน้ำตาตื้นพี่น้องค่ะน้ำตาไหลก่อนคือว่าต้องขอโทษขออภัยพี่น้องได้หลายผู้มาทักทายกันบ่ทันได้อ่านข้อความพี่น้องซ้ำขออนุญาตปิดไลฟ์ไปก่อนแล้วกันลบคลิปวิดีโอนั้นเรียบร้อยนะคะขอโทษได้หลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อห้ามบ่ไหวอีหลีคือว่าเนาะแต่ว่าคลิปนี้ค่ะสาวน้ำยืนอยากจะมาถือว่าเป็นการรีวิวซะพี่น้องค่ะรีวิวงานปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาซึ่งเป็นการจัดงานทั้งเป็นการอ่าเป็นการฉลองวันเกิดเนาะอ่าย้อนหลังของบอสโจนะคะแล้วก็อีหลาอุ๋งอิ๋งนำจัดใส่ในมือปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะกะบรรยากาศโดยทั่วไปพี่น้องหลังจากที่สาวน้ำยืนออกจากบ้านในช่วงเช้าไปฮอดพุ่นช่วงบ่ายนะคะกะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นล่ะเนาะผู้ใดว่าท่านได้เบิ่งก็ฝากย้อนหลังไปเบิ่งคลิปวิดีโอต่างๆแล้วกันนะคะคลิปวิดีโอคือคลิปวิดีโอพี่น้องลงซ่าบ่เป็นหยังเฮาเบิ่งซ่าก็ได้เฮาเบิ่งตอนมีเวลาว่างนะคะพี่น้องค่ะหลายๆคนก็ยังมาว่าอ่าสาวน้ำยืนลงคลิปซ่าสาวน้ำยืนก็ต้องยอมรับว่าสาวน้ำยืนลงซ่าค่ะเพราะว่ากับคือคลิปวิดีโอพี่น้องบ่แม่นไลฟ์สดนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาลงตอนใดพี่น้องก็เมตตามาเบิ่งให้ตอนนั้นแล้วกันเนาะก็ซอยแชร์เป็นแห่งใจนำนะคะขอบคุณหลายๆค่ะแล้วนอกจากนั้นพอไปฮอดเว้าถึงสถานที่จัดงานก่อนพี่น้องค่ะกว้างขวางค่ะกว้างขวางตั้งเวทีเครื่องเสียงอีหยังเรียบร้อยลงโตเบิดสุยางนะคะที่จอดรถสะดวกสบายอีหลาอุ๋งอิ๋งถ่าย เอ็ม วี แล้วมานั่งต้อนรับแขกพี่น้อง <laughs> มานั่งถ่ายรูปกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะมานั่งรับของฝากของต้อนคือว่าเนาะหลังจากนั้นก็ออกย่างเลาะเล่นอาจจะไปรถแห่ทักทายพ่อสายันเต้นใส่พ่อสายันตัวละอุบลสายันซาวนี่สาวน้ำยืนกับหูจักเพิ่นมาดนแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าตะกี้จัดงานคอนเสิร์ตจัดงานหยังก็ต้องเพิ่นนะคะอุบลสายันซาวตั้งแต่เพิ่นยังบ่ทันมีหลายหน่วยคือคู่มือนี่ซุมือนี้นับบ่หวาดบ่ไหวอุบลสายันซาวนี่ว่ามีจักหน่วยคือว่าเนาะกะฮู้จักกันมาดนมานานแล้วกับม่วนซื่นกันพี่น้องบรรยากาศเพิ่นหยอกกันอ่าพ่อโจก็มาปัตตานีเนาะพ่อโจมาก็พาอีหลาไปเบิ่งงัวงัวที่จะแจกสี่โตนะคะแล้วหลังจากนั้นก็พาอีหลาขึ้นรถแห่ ขึ้นรถแห่ฮ้องเพลงให้พี่น้องฟังโอ้ยพี่น้องม่วนหลายม่วนหลายคนก็เริ่มหลายขึ้นเรื่อยๆขายบัตรนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> รถแห่ทำการแสดงเนาะจนฮอดมืดฮอดค่ำขายบัตรหน้าประตูนี่ก็เข้าแถวท่าถ้าซื้อบัตรถ้าซื้อเสื้อเสื้ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็เสื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงจากต้นสังกัดขายดิบขายดีเนาะบัตรก็ขายดีคนเรือนหมื่นพี่น้องคะก่อนที่จะเปิดทำการแสดงอย่างเป็นทางการก็มีถ่าย เอ็ม วี ตอนนั้นก็คนหลายแล้วค่ะพี่น้องอีหลาถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่นางฟ้าหน้าฮ้านเก่งหลายพี่น้องตาหักหลายขนาดบอกว่าเขินเขินมือเขินตากล้องเขินหน่วยทีมถ่ายทำ เอ็ม วี นะคะ แต่ก็เฮ็ดไปเฮ็ดบ่กี่รอบพี่น้องหมายก็ว่าเปิดเพลง คือบ่กี่บ่กี่รอบสามรอบมั้งถ้าสาวน้ำยืนจำบ่ผิดนะคะกะผ่านนะคะพี่น้องค่ะเขาเอิ้นว่าเทคเนาะสามเทคกะผ่านจังซี่นะคะกะผ่านไปด้วยดีมื้ออื่นค่ะพี่น้องมื้ออื่นสามโมงเช้าเก้านาฬิกาสิบเก้ากรกฎาคมพี่น้องเตรียมฟังเตรียมแชร์เตรียมปั่นยอดวิวซอยอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะนางฟ้าหน้าฮ้านม่วนพี่น้องแล้วก็ เอ็ม วี นี่ถ้าโดยรวมคือจะคือจะเป็นตะเบิงแห้งพี่น้องขนาดแค่อีหลาเต้นแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะคือตาหักหลายพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อสามโมงเช้าเก้านาฬิกา อ่าเฮาจะสร้างประวัติศาสตร์ซอยกันอีกนะคะกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือจะให้ยอดวิวทะลุทะลุหลายล้านวิวอีกนะคะพี่น้องซอยกันนะคะแล้วนอกจากนั้นปัตตานีกาอีหลานี่ก็มาตามบูธเนาะบูธผู้ให้การสนับสนุน วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาถ่ายรูปนะคะกับ เอฟ ซี กับทางผู้สนับสนุนนำกะเปิดทำการแสดงพี่น้องพอเปิดทำการแสดงฮอดช่วงอีหลาอุ๋งอิ๋งโอ้ยพี่น้องเอ่ยขึ้นต้นมาเปิดด้วยเพลง คาถาขุนแผน ใส่วงเล็บไว้ว่าหลวงพ่อกวยเนาะมีท่านหนึ่งนะคะมาคอมเมนต์บอกสาวน้ำยืนว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าว่อนหลวงพ่อกวยบ่แม่นนะคะเพลงนี้ชื่อเพลงคาถาขุนแผนวงเล็บหลวงพ่อกวยนะคะถ้าว่อนว่อนหลวงพ่อกวยนี่บ่มีมีแต่ว่อนหลวงพ่อรวยนะคะกะเพิ่นมาคอมเมนต์บอกสาวน้ำยืนว่าสาวน้ำยืนพิมพ์ผิดบ่ผิดนะคะคือเพลงนี้ชื่อว่าคาถาขุนแผนค่ะ วงเล็บหลวงพ่อกวยนะคะ กะ ขึ้นต้นเพลงนี้มาโอ้ยพี่น้องค่ะคนคิงลุกนะคะผู้อยู่ในบรรยากาศของงานคนกันหลายๆพี่น้องคนเป็นหมื่นกว่าคนน่ะค่ะสาวน้ำยืนว่านะคะเบียดกันเข้าไปฮ้อนฮ้อนเอาเป็นเอาพี่น้องตอนนั้นนะคะคือหายใจสิบ่ออกสาวน้ำยืนนี่ก็เริ่มถอยออกมาอยู่ด้านหน้าได้บ่ดนพี่น้องเพราะว่ามันเหมือนคือสิเป็นลมหน้าซีดนะคะพี่น้องถอยออกมาเพราะว่าคนฮักแพงแล้วก็ พี่น้อง ดันกันกูกันเข้าไปหลายเนาะจนอีหลาทำการแสดงไป ได้โดนเติบมีการเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อีหล่าในวันเกิดนะคะตามที่พี่น้องได้เห็นคลิปเนาะ มีการมอบมาลัยจากบ้านฮักต่างๆช่วงที่ทำการแสดงมาลัยหลักล้านนะคะพี่น้องคะแล้วก็มีต่างๆมากมายจากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี รับบ่บะอ่ารับบ่หวาดบ่ไหวคือว่าเนาะมีเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะฮ้องเพลงแล้วก็มีอ่าไมค์เนาะพ่อโจ อ่าบอกว่ามี เอฟ ซี จากต่างประเทศเนาะให้ไมค์อีหล่า หลักหลักแสนอ่ะแล้วก็พ่อโจแม่นุชเซอร์ไพรส์อีหล่าเพื่อปิดบ้านหนึ่งล้านบาทนะคะอู้อีหล่าน้ำตาไหลพี่น้องสาวน้ำยืนกันน้ำตาไหลคือกันคือดีใจดีใจพี่น้องได้หลายคนอารมณ์เดียวกันสาวน้ำยืนเข้าใจเลยนะคะว่าอารมณ์เดียวกันคือดีใจ ดีใจแทนแทนอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะดีใจ คือ มันเหมือนเบิดทุกข์เบิดยากมีแต่ความสุขต่อจากนี้ไป กับหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนั่นล่ะพี่น้องคะของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะแต่ว่าพี่น้องบัดนี้พอจับรางวัลจับรางวัลแจกทองคำแจกงัวเนาะฮอดรางวัลสุดท้ายนะคะพี่น้องฝนตกลงมา แบบบ่มีฟ้าฮ้องบ่มีลมเด้เด้พี่น้องฝนเทลงมา เทลงมาแต่ว่าบ่โดนบัดตานี้คิดๆไปนี่พี่น้องเอ้ยว่าแม่นเทวดามาพรมน้ำมนต์พี่น้องตกสวดลงมาคนก็เริ่มแล่นลุกแน่บ่ลุกแน่จังซี่นะก็แป๊บเดียวฝนก็ขาดหายไป อีหล่าก็ฮ้องเพลงต่อนางฟ้าหน้าฮ้านหอบฝันมาหลังฮ้านคือเฮาเห็นนั่นล่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดทะเลดาวนำจนจบ ฝนจึงตกต่ออีกพี่น้องค่ะ ฝนช่วงช่วงออกล่ำน่ะ ฝนช่วงออกล่ำค่อนข้างที่จะแห้งแต่ว่าเวทีก็ยัง ดำเนินการแสดงต่อเนื่องจนสาวน้ำยืนก็คืออีหล่าลงเนาะลงคอนเสิร์ตสาวน้ำยืนก็ไปอัพคลิปแต่ว่าช่วงนั้นก็บ่ค่อยได้อัพปานใดเพราะว่ามาเปิดไลฟ์สดเพราะว่ามี มีเล็กๆน้อยๆเรื่องราวเกี่ยวกับนางฟ้าหน้าฮ้านที่สาวน้ำยืนเอาคลิปลงไปก็สาบานได้ว่าสาวน้ำยืนบ่ได้เอาเพลงเต็มลงคือสาวน้ำยืนเอาคลิปที่สาวน้ำยืนเว้าตั้งแต่หน้างานย่างเว้าเข้าไปจนไปฮอดอีหล่ากำลังถ่ายทำ เอ็ม วี อยู่แต่ว่าบ่ได้จบเพลงสาวน้ำยืนก็ตัดคลิปไปนะคะก็คือเอาลงตามกติกาว่าบ่ได้เอาเพลงเต็มลงนะคะอ่าแต่ว่าหลายคนก็จักฟังคลิปหรือบ่ฟังก็มาด่ามาก่อนสาวน้ำยืนก็เลยเปิดไลฟ์มาอธิบายเรื่องนี้ว่าเพิ่นให้เอาลงได้แต่ว่าบ่ให้เอาลงแบบเต็มเพลงคือเอาลงเพื่อการพรีเซนต์การนำเสนอซึ่งสาวน้ำยืนก็ถ่ายตั้งแต่บรรยากาศบรรยากาศเข้าไปนะนะคะกะมีคนบ่เข้าใจมาด่ากะหลายอย่างอยู่ค่ะพี่น้องกะ พอสมควร หนักๆก็คือตอนสาวน้ำยืนออกไลฟ์นั่นล่ะน้ำตาไหล หนักๆบอกว่าอย่าเห็นแก่ได้ คำนี้สาวน้ำยืนตำในหัวใจแฮง พี่น้องคะถ้าคลิปสั้นแบบนั้น เวลาเอาออก YouTube หรือว่าเอาออกเพจนี่นะคะพี่น้อง ต่อให้มียอดวิวเป็นแสนวิว แค่คลิปสั้นๆ ต่อให้มีเหมือนที่เขาเรียกช็อตหรือว่าเรียกอ่าเรียวเรียวนะคะทางเพจนะ ต่อให้มีคนเบิงเป็นแสนรายได้พี่น้องอยากฮู้บ่คะว่ามันประมาณจักเหรียญนะคะ ต่อให้มียอดวิวเป็นแสน แต่ว่าคลิปสาวน้ำยืนมันบ่มีโอกาสเป็นแสนดอกพี่น้องคะ <laughs> มันบ่มีคำว่าเห็นแก่ได้เลยนะนะพี่น้องเพราะว่า มันเป็นรายได้ที่น้อยมาก ต่อให้คลิปนั้นมียอดวิวเป็นแสน เงินรายได้ก็น่าจะประมาณเหรียญสองเหรียญเท่านั้น ถ้าเป็นคลิปสั้นนะคะ แต่ยอดวิวสาวน้ำยืนถ้าแม่นปล่อยมามันก็บ่ถึงแสนดอกพี่น้อง มันก็ได้บ่พอสองเหรียญดอกสาวน้ำยืนว่า เพราะฉะนั้นถ้าว่าคำว่าเห็นแก่ได้ถ้าใส่กับสาวน้ำยืนถือว่าคุณดูถูกดูหมิ่นมากนะคะ เพราะว่า เงินสองเหรียญสามเหรียญบ่สามารถที่จะให้สาวน้ำยืนรวยได้ นะคะ ก็เลยว่า สาวน้ำยืนมีแค่ต้องการโปรโมท โปรโมทอีหลา แต่ว่าก็บ่ได้ลงเพลงเต็ม นะคะ ก็เลยเบิ่งหันเปิดไลฟ์สดก็เลยไลฟ์บ่จบนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันจุกกับคำว่าอย่าเห็นแก่ได้ ถ้าเห็นแก่ได้สาวน้ำยืนเฮ็ดอย่างอื่นสิบ่รวยกว่านี้บ่นะคะ ดีกว่าปล่อยคลิปสั้นๆ ที่ถึงแม้ว่ายอดวิวเป็นหลักแสนก็ได้บ่เกินห้าเหรียญดอกหรือสองเหรียญนี่ล่ะนะ เพราะว่าสาวน้ำยืนเคยเช็คนี่นี่เคยเช็คคลิป คลิปสั้นๆ พวกช็อตพวกเรียวนี่นะคะ สาวน้ำยืนเคยมียอดวิวตอนเฮ็ดเกษตรนะสี่แสนกว่าวิว สาวน้ำยืนได้แค่สี่เหรียญนึงมั้งประมาณนั้นนะคะ มันเป็นคลิปเปลี่ยนชีวิตได้บ่นะคะพ่อที่บอกว่าเห็นแก่ได้ได้บอกกำลังก็อีแค่เงินแค่สองสามเหรียญจังซี่นะ เพราะฉะนั้นสาวน้ำยืนก็เลย ก็เลยจริงๆแล้วคลิปนั้นก็บ่ได้ผิด สาวน้ำยืนแต่ก็ลบไปแล้วนะคะ แล้วมือหลังมามือว่านนี่สาวน้ำยืนก็เอามาออกช็อต เอามาออกช็อตแค่ห้าสิบ ห้าสิบกว่าวิอ่าก็เป็นการโปรโมทเพื่อบอกว่าเพลงนี้เพิ่นจะปล่อย เอ็ม วี วันที่สิบเก้ากรกฎาคมเวลาเก้านาฬิกานะคะ ซึ่งโดยหลักการก็คือก็บ่บ่น่าจะผิดหยังเพราะว่าเพิ่นก็บอกว่าบ่ให้เอาเพลงเต็มลงแม่นบ่คะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นปล่อยทีเซอร์มาแล้วพี่น้องคะทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงปล่อยทีเซอร์มาแล้วนะคะ พี่น้องก็ไปแชร์คือตัวอย่างตัวอย่าง เอ็ม วี เนาะพี่น้องก็ไปแชร์ซอยกันในส่วนนั้นนะคะแล้วก็มื้ออื่นเฮามาซอยกันเบิ่งคลิปวิดีโอ เพลงใหม่อีหล่านางฟ้าหน้าฮ้าน แล้วก็ซอยแชร์เป็นกำลังใจปั่นวิวซอยกันคือว่าเนาะเอาให้ทะลุหลายๆล้านวิวเด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นแฮงใจซอยกันนะคะแล้วก็ หลังจากที่สาวน้ำยืนออกมาไล่ตรงนั้นก็จนฮอด ก็กลับเข้าไปใหม่หลังจากฝนซาลงเนาะกลับเข้าไปใหม่ก็จนซอดแจ้งล่ะค่ะพี่น้องค่ะเตยล่าภาพบรรยากาศตอนเตยล่าก็สุดยอดแฮงพี่น้องบ้านฮักต่างๆพ่อพ่อแม่แม่หอบมาไล่หอบช่อดอกไม้เงินนะคะสมกับเป็น หมอลำเพลินเงินล้านอีหลีพี่น้องเพราะว่าบนเวทีความอลังการมาไล่ของ อ่าพระเอกนางเอกต่างๆหมอลำที่ยืนอยู่บนสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมแล้วหลายล้านบาทสาวน้ำยืนว่านะคะแต่ว่าจะเป็นจักล้านนั่นกะบ่ฮู้ดอกค่ะพี่น้องกับบ่เป็นหยังแต่เฮาเบิ่งแล้วคือนี่คือความอบอุ่นนี่ความนี่คือความฮักแพงของ เอฟ ซี นะคะที่มีต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีต่อพระเอกนางเอกต่างๆเห็นแล้วอบอุ่นใจเห็นแล้วอบอุ่นใจเห็นแล้วมีความสุขพี่น้องเห็นแล้วอ่อนซ่อนนำอีสานอ่อนซ่อนขออ่อนซ่อนนำอ่ากับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่ในมือปิดฤดูกาลจัดได้ยิ่งใหญ่จัดได้สมกับ สมซาสมลือพี่น้องคะวันนี้คือหมอลำเพลินเงินล้านนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ นะนี่ละคือสิ่งที่อยากจะเว้าจริงๆว่าสิไลฟ์สดคุยกับพี่น้องนั่นล่ะเนาะว่าพี่น้องผู้ใดไปแน่ผู้ใดจังใดมีความรู้สึกจังใดแน่แต่ขออนุญาตส่งผ่านคลิปนี้มาบอกกล่าวกับพี่น้องเนาะชื่นชมมีความสุขนะคะชื่นชมทุกคนที่เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงชื่นชมผู้นำวงนะคะบอสโจยมนินทร์ชื่นชมพี่น้อง เอฟ ซี นะคะเบิร์ดสุขุสุคนที่ส่งผ่านความฮักแพงความอบอุ่นมาถึง จนฮอดปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือว่านะคะ เอาล่ะพี่น้องคะคลิปนี้สาวน้ำยืนเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเป็นการรีวิวภาพรวมๆเนาะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในมือปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตามคลิปวิดีโอขอบคุณพี่น้องหลายๆอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ